อาจจะเรียกว่ามีความคืบหน้าน้อยที่สุดเนี่ยคือประเทศไทย เรื่องนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับ หลายๆกรณีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีใหญ่ๆอย่าง Prince Group นะครับ ที่เป็นที่จับตามองของทั่วโลกเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยตามหลัง แต่ผมก็ยังมองว่าถ้านายกรัฐมนตรีเอาจริงเนี่ย ผมเชื่อว่าหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ยพร้อมทำหน้าที่ ปัญหาก็คือว่าที่หน่วยงานเกียร์ว่างยังไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจังเนี่ย ผมไม่มั่นใจจริงๆว่ามันเป็นเพราะว่า ไม่มีพยานหลักฐาน ไม่มีข้อมูล หรือเป็นเพราะว่ามันไปเชื่อมถึงใครหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ทางผมเองเป็นกังวลนะครับ เอาล่ะ ถ้าให้แฟร์กับทุกฝ่ายนะครับ เราอาจจะเริ่มพอเห็นการนับหนึ่ง แต่ว่าเป็นในอีกกรณีหนึ่ง นั่นก็คือกรณีอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นหุยวันกรุ๊ป ไม่ว่าจะเป็นกรณีของยิมเลียกหรือ BIC กรณีของเบนสมิธเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ ว่าจะมีการนับหนึ่งจริงๆ แต่ว่าพอเป็นกรณีของ Prince Group เนี่ย เท่าที่เราสอบข้อมูลเมื่อวานเนี่ยนะครับ แทบจะไม่มีความคืบหน้าเลย ดังนั้นเนี่ยหลายๆกรณีเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่ามันมีปัญหาในเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ